สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจอยจะพาชมรถสปอร์ตนะคะ โอ้โหบอกเลยว่ารถสวยขายแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเจ้าตัวสีเหลืองตัวนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นโปตอนนะคะ รถปี 2010 มาชมความหล่อของเขากันเลยนะคะ ตัวนี้คือแบบเราแต่งแบบลายรอบคันให้ลูกค้าเลยนะคะ ตัวรถสีเหลืองนะคะ ตัวนี้ใส่แม็กรอๆให้เลย 1 ชุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถสปอร์ต รถ 3 ประตูนะคะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซี เป็นรถเก๋งเกียร์ออโต้นะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่า ตัวนี้จอยเสนอราคาเท่าไหร่ โอ้โห บอกเลยว่าขายถูกมากนะคะ ตัวนี้เราเสนอราคาเพียง 99,000 บาทเท่านั้นนะคะ โอ้ สนใจเข้ามาดูรถมาลองขับกันได้เลย ตรงสี่แยกไฟแดงพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจอยพาชมหน้าห้องเครื่อง มาดูรถมาลองขับกันได้เลย โปตอนนีโอ ปี 2010 นะคะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ นี่เลยหน้าห้องเครื่อง เดิมๆหมดทุกอย่าง ขายแค่ 99,000 บาท เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น 2 ประตูนะคะ จะเป็นตัว 2 ประตูเปิดด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ ภายในกว้างนะคะ ภายในตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ระดับปรับไฟฟ้าเป็นเกียร์ออโต้เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะ แล้วตัวนี้โอ้โหบอกได้คำเดียวเลยว่า สวยภายในกว้าง มีจอนะคะ ตัวนี้สามารถบลูทูธได้นะคะ กล้องด้านหลังชัดมาก นี่นะคะ มีกล้องด้านหลังให้ลูกค้าด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีแอร์แบ็กทั้งคนขับและคนนั่ง แล้วก็จะมีออปชันที่พวงมาลัยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 โลเท่านั้นนะคะ เป็นรถเก๋งสปอร์ตนะคะ ปี 2010 นั่นเองนะคะ ตัวนี้เราเสนอราคาแค่ 99,000 บาทนะคะ ย้ำตัวนี้เราขายราคาสดเท่านั้น สีเหลืองโดนใจแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ รีบมาดูรถ มีเล่มพร้อมโอนเลยจ้า